กองทัพภาคที่ สี่ เตรียมพร้อมรับมือพายุโซนร้อนโนอึลช่วง สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของกองทัพภาคที่ สี่ ตรวจความพร้อมของยุทโธปกรณ์ เครื่องมือและกำลังพล เพื่อเตรียมการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถสำหรับในพื้นที่กองทัพภาคที่ สี่ มีพื้นที่เสี่ยงจำนวน เจ็ด จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดชุมพร ระนอง กระบี่ พังงา ภูเก็ต ตรัง และจังหวัดสตูลโดยแม่ทัพภาคที่ สี่ สั่งการให้เตรียมความพร้อมของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยแต่ละพื้นที่เคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่เสี่ยงจัดตั้งกองบังคับการติดตามสถานการณ์และเตรียมชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วพร้อมช่วยเหลือประชาชนทันทีหากเกิดสถานการณ์เน้นการป้องกันพื้นที่สำคัญการป้องกันความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมถึงการเตรียมพร้อมยุทโธปกรณ์และเครื่องมือหนักณที่ตั้งหน่วยเพื่อเข้าสนับสนุนหน่วยปฏิบัติในพื้นที่กองทัพภาคที่ สี่ และศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของกองทัพภาคที่ สี่ พร้อมจะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถหากต้องการความช่วยเหลือแจ้งได้ที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ สี่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม แปด สาม สี่ ศูนย์ ห้า หรือหน่วยทหารใกล้บ้านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง